สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม GKT Channel นี่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ADD-ON ที่ชื่อว่า Ark Craft นั่นเองครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ มาครับ ไปรีวิว ADD-ON Ark Craft กันเลย หลักๆก็จะเป็นพวก monster นั่นเองครับนี่ครับ monster ผมเอามาแล้วครับ5ตัว แล้วก็นี่เป็น ADD-ON ของโต๊ะ enchant นั่นเองครับ โคตรเท่ครับแล้วก็ มาดู monster กันเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็น แรดนั่นเองครับ ตัวสอง ไปตัวสองเลยครับโอ้ยรู้ว่าไม่ครับ โอ้โหดอยใหญ่มากครับ เป็นแรดเอ้ยตรงนั้นก็มี เอ้าทำไมมันติดพิษอ่ะ ช่างมันเถอะครับมาดูตัวที่สองครับคอมปี้ โอ้โหเสียง ครับมาดูตัวที่สามครับเป็น เหมือนโดโด้ครับ เสียงยังไงวะ โอเคครับมาดูตัวสามนะครับแมมมอส โอ้โห แมมมอสหรือว่าสามวะเนี่ย ตัวที่สามครับ อุ้ย สถานะอะไรอ่ะ โอ้หาแหลกเกิน Slowness Sting Regeneration Hunger Poison โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไม่ spoil ครับแต่ว่า spoil ไปแล้วแหละ ครับมาดูตัวต่อไปกันนะครับเดี๋ยวขอล้างนี่ก่อนออกก่อนครับปากโอเค เนี่ย มา5ตัวครับ นะครับมาดู ตัวอะไรอ่ะ ปาก ฮะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรเอ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ งงอ่ะ ทุกคนครับรู้ไหมว่านี่คือตัวอะไร คอมเมนต์ก็ได้นะครับปาก ไมโครเรปเตอร์ เป็นงี้อ่ะ มีหลายสีป่ะ โอ้เป็นมีแต่สีเดียวครับ โอเคครับมารีวิวกันต่อเลยครับ อันนี้ตัวต่อไปครับ อ่ะ โดโด้ โอ้โห น่ารักเลยอ่ะ โอ้โหอยู่ไทยแลนด์ใช่ไหม โอ้โหแป๊บนึงครับ เฮ้ย อยู่แถวนั้นหรือเปล่า มึงร้องทำไมกูแสบหู นี่ครับ ไปดูตัวต่อไปเลยครับ เอ้า โอ้ อยู่ตรงนั้น ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เอ้า เฮ้ย ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย ทำไมชอบติดสถานะจังเลยอะ Regeneration แล้วก็ Wither โอ้โห โอ้โห ออกไปไกลๆมึงอะโอเคแป๊บ เอ้าไม่ต้องกินก็ได้นะครับ เอ้านอนอีกแล้ว ติดสถานะอะไร slowness กับอะไรอะ โอ้โห เอาหายไปไหนแล้ว เอา นั่นไง ว่าแล้ว เฮ้ย มัน โอ้ย เอามันขึ้นไหลได้ด้วยเหรอ ผมมีวิธีแก้ครับ เฮ้ย ผมลืมบอกไปนะว่า แอปนี้ผมเอามาจากอัน แอปที่ชื่อว่า I tem mod mcpe นั่นเองครับ ถ้าใครอยากโหลดก็เข้าไปใน Play Store ก็พิมพ์ว่า I tem mod Infinity นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ MCPE นั่นเองครับ ติดคำว่า Infinity มากเลย ว่า มันจะเป็นรูปขวดยานะครับ มันก็จะมีเยอะมากนะครับ หลายๆ mod เต็มเลยนี่อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ อ้าว แตกซ้ำ เอ้า ตัวอะไร ไม่รู้ครับ ดูต่อไปครับ หรือว่าเป็นแมงดาเอ้ย เอ้ย แมงป่อง เอา แตกเฉย แตกเฉยครับ แตกเฉย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ชนีดากอนวะ อะไรครับ มาดูตัวต่อไปเลยครับ โอเคครับ ดูต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เอ้ย หมูป่าหรือเปล่า โอเคครับ ดูต่อไปครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย ปลา อะไรวะ เฮ้ย ทำไมปากเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฟันมันเหรอ เฮ้ย โอเคครับ ดูต่อไปกันเลย โอ้ แมงป่องยักษ์ครับ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่ กับระเบิดหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย อย่างเท่เลย เอ้ย อ้าว แตกเฉย ครับ มาดูต่อไปครับ ปรับ เฮ้ย ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ เออ อันนี้ผมไม่พูดนี่แปลว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น เราดูไปเลยครับ อยากจะโหลดก็โหลดได้นะครับ ครับ มาดูต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ C4 ครับ อะไร C4 อะไร C4 อะไร C4 ไม่รู้ครับ ไปต่อไปเลยครับ โอ้โห หนอนอันนี้เฮ้ย อย่าบอกนะว่าอยู่บนไหล่อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้อยู่ครับ ตามมาดูต่อไปครับ ผมว่า โอ้โห กลับมาหน่อยลูก โอ้โห ครับ ต้องมีคนถามผมแน่นอนเลยว่าทำไมถึงพูดเร็วจังทำไมไปเร็วจัง ผมรีบครับ มีงานนะเอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นงานของเจ้าแรดนั่นครับ ตอนแรกมันก็ตายไปแล้วล่ะ เอาตัวอะไรวะ <laughs> นี่อะไรดีมัมดีมัมนี่แหละครับ ครับ มาดูอันต่อไปกันเลยครับ เหลือแค่นิดเดียวครับ นะครับ นี่คือตัวที่เด็ดที่สุดครับ นี่ตัวนี้ Mega Raptor นี่เองครับ อันนี้เป็นแกะบ้านใครว่าคอยาวขนาดนี้ โอ้โหเป็นแกะครับ เฮ้ย อยู่ไหนนะ โอ้โห เสียงมึงแสบหูมาก เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เป็นหนอนครับที่ให้บัฟ เป็น ชื่อเอ้าไม่ใช่ก็ไม่เอา โอเคครับ มาดูต่อไปเลย เจ้าหางลูกตุ้มครับ มันเป็นหางลูกตุ้ม มันไม่ใช่แองคิโลครับ เอ้ย หอยทาก อ๋อ หอยทาก กินนมก่อนครับแป๊บนึง โอเคเราต่อไปครับ เอาหอยทากดีกว่า โอ้หนอนพิษ หนอนหรือว่าปิงกันแน่วะ มึงมาขึ้นทำไม วิธีแก้ยังไงครับ เผามันเลยครับ เฮ้ยทำไมกดโดนยากจังวะ โอเคครับ มาดูตัวสุดท้ายครับ ก็นั่นก็คือ Mega Raptor นั่นเองครับ Raptor หรือว่า T-Rex วะเนี่ย เอ้ยทำไมตีไม่โดน โอ้ โอ้ เสียง โอเคครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ อันที่เปลี่ยนไปก็เป็นพวกสมุด enchant นี่ครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนไปแค่นี้แหละครับ monster ก็อยู่เหมือนกัน อยู่เหมือนกันเองครับ ลองเอาแมมมอสมาสู้กับ Mega Raptor หน่อยครับ ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย อ่ะ โอ้โห โอ้นั่นมันลูกมันครับ อันนี้ อ๋อตีกันโดนไหมโอ้โหสองทีตาย แรดมันตีไหม แรดมันตีไหม แรดมันไม่ตีครับ มันตีแต่ช้าง เอา งั้นก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย